สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์ ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมด้วยจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในแต่ละพื้นที่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดแหล่งน้ำ กำจัดวัชพืช ปรับภูมิทัศน์บริเวณคลองเลียบทางรถไฟ ทำความสะอาดกำจัดเศษขยะ กิ่งไม้ ใบหญ้า ที่กีดขวางทางน้ำไหลผ่าน เพื่อให้ลำธารสะอาด สามารถระบายน้ำได้ดี เนื่องในวันคล้ายวันบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ณ เขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วย และนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ